สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของผม ผมสต็อปคลิปสั้นและคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาจูนรถใหม่กันนะครับ รถคันนี้ไม่รู้นะว่าเซิร์ฟไทยเขาเรียกอะไรเซิร์ฟนอกเนี่ยจะเรียกว่า Mazda Miata นะครับ ก็เป็น Mazda ใหม่นะ มาแทนตัว RX7 นะครับ แต่ตัว RX7 ก็ยังอยู่นะ ไม่ใช่เป็นโมเดลทับกันนะครับ ก็คือทำแยกเลยอ่ะ อันนี้ก็จะมา เป็นตัวใหม่โมเดลใหม่นะครับ ทรงคล้ายๆ RX7 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องก่อนเห็นไหม เครื่องนี้ซื้อได้เหมือนกันเลยนะ คือถ้าคุณไม่เติมเนี่ยมันก็คือรถไก่คันนึงนะครับโคตรกากนะครับ ขับไม่แรงเลย ส่วนใหญ่ก็จะเอาไป drift กันนะครับ แต่นี้ผมก็ไม่ได้เติมแล้วผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรด้วยนะครับ ผม bug มา <laughs> แล้วไม่ได้ bug เองด้วยนะ ซื้อมาจากตลาดโลกนะครับ ซื้อมามันก็ bug แล้ว อันนี้ก็เป็นการจัดศูนย์ถ่วงอะไรก็จัดตามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโมเดลมันก่อนนะ นี่ดูทรงมันดิ สวยนะ มันคล้ายๆปลาฉลามเลยนะครับ Baby Shark นะฮะไอคันนี้ ผมทำให้มันเป็นแบบปลาฉลามอะไรเงี้ย กวนดีวะใช้ได้ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ด้วยรูปทรงที่มันสวยงามนะครับ มันก็เลยไม่ขายเป็นเงินเติมแล้วก็ไม่ใช่เงินในเกมอะ มันก็ขายเป็นเงินเติมนั่นแหละแต่ว่ามันหาง่ายไง หาง่ายเพราะว่ามันขายแค่500ทองมั้ง500คอนนะครับ ซื้อได้นะ ใครมีตังก็ไปซื้อเล่นได้ แต่ส่วนความแรงของมันเนี่ย เดี๋ยวพี่ขับให้ดูก่อนนะครับ มันต้องใช้สูตรนิดนึงคันนี้ ผมขอบอกเลยนะว่าพวกรถตระกูลที่แบบคล้ายๆ RX7 อะรถน้ำหนักเบาอะมันจะถ่วงยากนะครับเนี่ย เวลาคันนี้วิ่งอยู่ที่4วิเองนะ คือจริงๆมันทำ3วิได้นะครับ แต่ผมลองแล้วมันยากมากอะถ้าจะขับให้รถมันโค้งได้นะครับ มันต้องจูนอีกแบบนึงแล้วก็ต้องถ่วงน้ำหนักอีกแบบนึงมันยากมากนะครับ ผมก็เลยเอาแบบง่ายๆนะทำแล้วมันก็ติด ก็ถ่วงน้ำหนักตามผมนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมนะ แต่ขอย้ำนะครับว่านิดเดียวพอนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนิดเดียว ถ้าคุณผู้ชมแบบใส่แบบเต็มแม็กนะรถมันจะโค้งนะครับ แล้วมันไปไม่ได้นะเนี่ยมันจะไม่โค้งแบบนี้ มันจะโค้งแบบโคตรโค้งอะครับ ขับไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเวลาที่พอใช้ได้นะ4วิผมจะเซตไว้แค่นี้นะครับสำหรับสนามซิตี้1นะครับ จะไม่เอาแรงกว่านี้แล้ว แต่สนามนี้เล่นได้นะครับ3วินะ ถ้าเป็นซิตี้1อ่ะอยากจะได้3วินี่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเซตไว้ก่อน4วิไงให้มันกลางๆ เพราะว่าน้องๆก็จะได้เล่นได้นะครับ เซตปุ๊บใช้ได้เลย แต่อย่างว่าแหละรถคันนี้มันค่อนข้างจะหายาก ก็ใช้เป็นแนวเดียวกับ RX7 ก็ได้นะครับ สูตรเดียวกันเพราะว่ามันเป็นรถโครงเดียวกันเลย แค่ไอ้ Mazda Miata เนี่ยมันสวยกว่านะครับ ผมว่าทรงมันสวยกว่า เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณผู้ชมแบบไม่ได้ยั้งมือนะเนี่ยรถมันจะโค้งแบบนี้เห็นป่ะเมื่อกี้ชนไปนิดนึงนะ ดูดิ เห็นไหมกระเด็นเลย ดูเวลา ซัดไป4วิ อันนี้แบบ กรณีศึกษานะครับว่าอย่าไปทำอย่างนั้นทำแบบนั้นแล้วมันไม่ดีนะ นี่วิธีที่ถูกก็คือตบนิดเดียวนะครับให้รถมัน นิดเดียวพอนะเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยได้ ถ้าแบบเนี้ยมันจะวิ่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันโค้งแบบเมื่อกี้นี่รับรองนะครับ เผลอๆไม่ถึงเส้นชัยด้วย เนี่ยดูดิ ขนาดผมโค้งแบบนี้นะ ดูเวลามัน 3.91 นะครับ เดี๋ยวเรามาทำสวยๆสักรอบนะ อันนี้รอบท้ายนะครับจัดไปสวยๆนิดนึง ก็อย่างที่บอกนะว่ารถคันนี้ไม่ได้หายากนะครับ หาซื้อได้ แต่ว่าคนมันไม่ค่อยนิยมเล่นนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเล่นเป็นเครื่อง C14 กับเครื่องบัคไปเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องธรรมดามันไม่ work นะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาไป drift รถมันไม่ใช่รถแรงนะครับคันนี้ แต่มันก็เอาบัคมาแรงได้นะเนี่ย 3.83 ก็ใช้ได้นะ สำหรับรถ Mazda Miata ใหม่นะครับ สูตรจูนเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ไม่ต่างจากคันอื่นนะ แต่ที่ผมมาแนะนำก็เป็นศูนย์ถ่วงน้ำหนักนะครับ ให้รถมันวิ่งได้สำหรับรถบัคนะ แต่ถ้าไม่บัคผมจะไม่ทำนะ เพราะว่าเครื่องมันไม่แรง คลิปนี้ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย